เอาวันนี้เด็กๆเตรียมอะไรกันมาคะ ผลไม้มาดู เดี๋ยวทีละอย่างนะตอบคุณครูทีละอย่าง อันนี้อะไร อะไรคะ มะพร้าว เด็กๆดู อย่างที่หนึ่งเมื่อกี้เราตอบไปแล้วเป็นอะไรคะอันนี้ มะพร้าว ต่อไป อันนี้อะไร แอปเปิ้ลไหนใครเอาแอปเปิ้ลมาวันนี้ยกมือโอ้เก่งมากนี่เด็กๆดูแอปเปิ้ลไม่เหมือนกันนะลูกมันมีแอปเปิ้ล เล็กกับแอปเปิ้ลอะไร ใหญ่นี่มันคนละพันธุ์กันนะมันจะไม่เหมือนกันอันนี้ด้วยเนี่ยมันคนละพันธุ์กัน ต่อไป เด็กๆดูกล้วยนี่อันนี้กล้วยอะไรคะ เขามีชื่อนะกล้วยน่ะ
คุณครูอันนี้อะไรอะเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนอันนี้กล้วยเขามีชื่ออันนี้เขาเรียกว่ากล้วยหอม
กล้วยหอ
ไหนพูดตามคุณครูกล้วยหอม อันนี้มีกล้วยอีกอย่างหนึ่งนี่
กล้วย
ไม่เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
พูดสิกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
เด็กๆดูเหมือนกันไหมไม่เหมือนอันนี้มันจะยาวใช่ไหมแล้วก็ใหญ่ด้วยอันนี้จะเล็กๆสั้นๆหน่อย อันนี้กล้วยอันนี้เป็นหวีเลยนี่มาเป็นหวีเลยนี่กล้วยอะไร กล้วยอะไรคะ
กล้วยหวาน
กล้วยหวานกล้วยรสชาติหวานอันนี้เขาเรียกว่ากล้วยไข่ นี่ไม่เหมือนกันเห็นไหมเด็กๆดูสิเหมือนกันไหม ไม่เหมือนอันนี้เขาเรียกว่ากล้วยไข่ ไหนลองพูดสิกล้วยไข่
กล้วยไข่
มีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอม อันนี้นะมันมีกล้วยอีกอย่างหนึ่งนะเด็กๆไม่มีใครเอามากล้วยเล็บมือนางรู้จักไหม ต่อไป อันนี้อะไรคะ มะม่วงสีอะไรมะม่วง
สีเขียว
สีเขียวนี่มะม่วงถ้ามะม่วงสุกเป็นสีอะไรลูก
สีเหลือง
ถ้ามะม่วงสุกจะเป็นสีเหลือง ต่อไปต่อไปต่อไปอันนี้อะไร อะไรคะส้มส้มเขาเรียกว่าส้มอะไรส้มเขียวหวาน ส้มเปลือกบาง ต่อไปอันนี้อะไร
น้อยนา
เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยอันนี้เขาเรียกว่าฝรั่งไหนพูดสิฝรั่ง นี่ฝรั่ง นี่ฝรั่งมันผูกขาดนะฝรั่งจะผิวขรุขระ ต่อไปต่อไปอันนี้อะไร เงาะนี่เด็กๆเอามาหลายอย่างเลยเงาะเงาะสีอะไรคะ ดูผิวของเงาะสิเป็นไง มันจะเป็นอะไร มันจะเป็นสีแดงมีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรคะขนเนี่ยเงาะจะมีขนด้วยนะ
อันนี้
ผลเงาะอะไรเนี่ยผลที่เปลือกของเงาะ กินทั้งเปลือกได้ไหม
ไม่ได้
กัดเลยได้ไหมไม่ได้ต้องปอกเปลือกอ้าวนี่องุ่นอะไร อันนี้อะไรคะ องุ่นอะไรองุ่นอะไร มันมีสองสีอะมีสีเขียวกับสีอะไรเคยเห็นไหมสีม่วงอันนี้เขาเรียกว่าองุ่นไซมัส รู้จักไหมองุ่นไซมัส ลูกใหญ่กลมๆเนี่ยจะมีรสชาติหวาน
ถ้ามะม่วงกลายเป็นสีเขียวมันก็เลยเป็นสีม่วง
มะม่วงเนี่ยมะม่วงสีเขียวมันสุกหรือยัง สุกหรือยัง
ยัง
ยังมันแก่เฉยๆยังไม่สุกถ้าสุกแล้วจะเป็นสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง
คุณครูอันนี้มันลูกอะไรอ่ะ
โอ้อันนี้เด็กๆอยากสงสัยมากเพื่อนถามหลายรอบแล้วนี่ลูกดำๆสีน้ำออกน้ำตาลน้ำตาลอันนี้ผิวเขาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่ามะกอกน้ำ ไหนพูดดิมะกอกน้ำ รู้จักหรือยัง มะกอกน้ำ อ่ะนับที่มีกี่อย่างแล้วหนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8
โอ้มีผลไม้8อย่างอ้าวใครนับเกินเอาแค่8พอมีแค่8ก็หยุดที่8ก็คือ8อย่างนะ8อย่าง
อย่าไปจอยมันแตกมันเหม็นแหละ
เด็กๆดูก่อนเราจะทานผลไม้เราทำยังไงก่อน ต้องทำยังไง
ล้างมือ
ต้องล้างมือแล้วล้างอะไรอีก ฮะล้างมือแล้วล้างอะไรคะ
ผลไม้
ต้องเอาผลไม้เนี่ยไปล้างก่อนถึงจะทานได้อันนี้ทานได้ทั้งเปลือกไหม ได้ทั้งเปลือกอันนี้ทั้งเปลือกนะคะ
หนูอยาก
ส่วนเนี่ยเด็กๆดูกล้วยกล้วยได้ทั้งเปลือกไหมไม่เดี๋ยวจะต้องล้างก่อนนะแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเพราะลูกใหญ่ขนาดนี้เด็กๆอาจจะกินไม่หมดนะคะมันมีหลายอย่างเดี๋ยวเราจะนำผลไม้ไปล้างก่อนนะล้างก่อนรับประทาน
คุณครูพ่อหนูจะกินเปลือกกล้วย
พ่อหนูกินเปลือกกล้วยเหรอกินได้เหรอคะ เปลือกกล้วยกินได้ไหมเด็กๆเปลือกกล้วยกินได้ไหม ไม่ได้มันต้องปอกถึงจะกินได้ ปวดฉี่นะคะไป
คุณครูหนูบอกได้ ล้างมือ สีกะกะสี กะกะสีเหลือง
บุฟเฟ่ผลไม้เราจะมาเลือกผลไม้กันนะคะอ้าวแถวนี้ก่อนมาแถวจีน่าลุกมา ลุกเลย เด็กๆชอบอันไหนตักใส่แก้วเลยค่ะ ตักใส่แก้วเลย ชอบอันไหนตักใส่แก้ว เอาทีละแถวก่อนนะลูกรอก่อนตักใส่แก้ว ใส่แก้วลูกตักใส่แก้ว ตักหลายๆอย่างลูกแบ่งไว้ให้เพื่อนบ้าง เลือกหลายๆอย่าง เอาพอแล้วเหรอคะเอาแค่นั้นลูกไม่เอา นี่เหรอแอปเปิลไม่เอาเหรอคะกล้วยก็มีเดินมาติทางนี้ก็ได้ แอปเปิลกล้วยได้หมดเลย เสร็จแล้วไปนั่งที่เดิมไปนั่งกินที่เดิมลูกรอเดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่ ต่อไปแถวนี้มาลูกมาแถว ลุกมาเลย ลุกมาเลยลูกตักอ้าวหยิบกล้วยได้เลยหยิบใส่ไว้ใส่แก้วเรา เลือกได้เลยลูก ตักใส่แก้วเลย เด็กๆกินเงาะแล้วระวังด้วยนะลูกนะอย่าให้เม็ดผุบเข้าคอ เสร็จหรือยังเดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนมาตักบ้างอ้าวครีมลุกมาลูกครีม ลุกมาเลย มาเอาหวังลุกมาแถวเอาหวังอ่ะแถวหวังแถวครีมลุกมา มาเลย ตักเลยลูก อันไหนหล่นพื้นแล้วไม่ต้องหยิบนะลูกนะหล่นพื้นแล้วไม่หยิบนะคะ กินแล้วหมดเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ลูกโอเค
ตรงนี้เหรอ
องุ่นก็อร่อย ผู้ชายกลุ่มนี้ออกมาลูกมา ตรงนี้มาลูกมาตักได้แล้วมา มาตักเลย มาตักเลยมาเดินมาตักเลยลูกมาใครยังไม่ตักเดินมาตักแล้วทิมมี่มา มาลูกยูฟ่ามา ไปกินก่อนลูกไปกินก่อนเดี๋ยวค่อยมาหยิบใหม่เนาะเดี๋ยวค่อยมาตักใหม่ ใครหยิบอะไรแล้วไปกินก่อนลูกเดี๋ยวค่อยมาตักใหม่นะใครไม่พอ ใครหยิบกล้วยหยิบไปได้เลยกล้วยก็อร่อย กล้วยก็อร่อยนะ ดูซิอร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก โอ้ยกินกล้วยอร่อย อร่อยไหม อร่อย ใครหมดแล้วตักหยิบใหม่ได้มาตักใหม่ได้ หมดแล้วมาตักใหม่เลย นั่งลงนั่งลง
<laughs>
กล้วยปอก
หมดแล้วมาตักใส่ใหม่ ไปกินก่อนโอเคไหนมาชูสิมาปาง
ทั้งเปลือกไม่ได้นะปอกเปลือกออก
อ๋อ
นี่ใส่นี่ใส่นี่เอาเปลือก
อร่อยไหม อร่อยนู่นเอาเปลือกใครกินแล้วเอาเปลือกไปให้พี่โยกเอาให้ครูพี่โยกเลยลูก เอาช้อนมาตักได้เลยนี่เอาช้อนมาตักใครจะเอา มะม่วงก็มีองุ่นก็มี ข้าวกล้วยหยิบได้เลยลูกกล้วยหยิบได้เลย ใครจะเติมอะไรมาหยิบได้เลยลูกนี่ตักใส่ลงไปเลย ตักใส่ได้เลย กล้วยก็อร่อยนะกล้วยเนี่ยอร่อยมากเลยนี่หมดแล้วเดี๋ยวคุณครูฝานให้ใหม่กล้วย เบาๆเบาๆตักใส่แก้วไปเลยลูก อร่อยไหม อร่อย ใครจะเติมอะไรเพิ่มมาบอก
<laughs>
ครับเอาเลย อยากกินอะไรตักเลยลูกเอาอะไร กล้วยหยิบได้เลยกล้วยหยิบได้เลย โอ้โหไปนั่งกินก่อนลูกหมดแล้วมาเอาใหม่ เด็กเอาอะไรตักได้เลยหยิบได้เลย ไปนั่งกินก่อนลูกแล้วค่อยมาโชว์สิ โอ้โห หมดแล้ว แซ่บไหมคะ <laughs> อร่อยไหม โอ้ยอิ่มยัง ยังไม่อิ่มไม่อิ่มเดี๋ยวไปเติมใหม่ อร่อยไหมยูฟ้า อร่อย ตองอร่อยไหมตอง อร่อย